เฮ้ยเนี่ยมันบ้าแน่เลยเออมันเป็นอะไรวะ มันสั่งเรามันบ้าแน่เลยเฮียไอ้บ้าไอ้สัตว์ควายเฮียพ่อตาย
ฉันเคยเล่นในเกมนรกหานี่มาก่อน ฉันบอกว่าฉันเคยเล่นเกมนรกหานี่มาก่อน
เฮ้ยมันมันเฮ้ยมันเป็นนี่กาดได้แล้วกูมีเงินพอดีไง
เฮ้ย
เฮ้ยเป็ด
อยาอยาอยาเป็ดไม่สนุก
เสร็จแน่เสร็จคุณแน่
เฮ้ยน้อง
เสร็จคุณแน่ควายไอ้ควาย อ่ะธรรมดาก็ได้เห็นใจเห็นใจ
เฮ้ยมึงดู ถ้ากูมีคอมกูจะโหลดเกมไอ้นั่นอะมามาเวลริวอลอะ
เฮ้ย
มึงต้องแรงด้วยนะคอมคอมมึงต้องแรงแน่
ตัวกูไอ้สัตว์มึงเป็นคนธรรมดามึงต้องการ
คอม
เอวรวมตัวรวมตัวกูอยู่หลังไอ้ปั๊มเนี่ย อ่ะดูโอ กูกูไม่ไว้ใจน็อต
อ่า แล้ว
กูรู้สิ
คุณจะเจอดี
รันคลิป อุ้ย
ก็จริงว่ากูว่ากูว่าไอ้ด่านแรกอะมัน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 ควรที่จะไม่มีใครตายเลยเว้ย
เสียงโกโกวาโกโคโคอะไรวะ
ไอ้น้อยเกือบโดนไอ้น้อยเกือบโดน
<laughs> กูตายกูตาย มันร้องอะโกโกวาโกโกคามาโกเงงา
นะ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  นะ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 
เออ เยอะเยอะเริ่มตายเยอะ
เฮ้ย
เอาละเว้ย
เฮ้ย
โอ้อ่อน
เอ้ย พักออก
เออเข้าเส้นชัยเท่ เคยเลี่ยมกูไว้มันรอดคือ เดียว
เอาเสียงเป็นไปเนาะ
มันตรงนะเขาเขามาตะมวยจะโฟน
อืม
มึงไม่ไหนไหนสับไส้เดียวกูทีนี่ไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ไหวแล้วมากูร้อนแล้วไอ้เหี้ย
เออเงินเงินโอ้โหย หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
สี่สี่สิบสี่บาท
ว่าเฟี้ยวเหรอไอ้หัว
สี่สิบสี่เหรียญหรือ
เออสี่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 ดอล
ขาวเฟี้ยวเฟี้ยวเหรอ
อันนี้เกมอะไรวะเกมแข่งน้ำตาลปะ
อ่าเดินนิ่งทำตรงเดินนิ่งถือดาบ ใส่ใส่
มันมันจะสุ่มเกมตามคนที่เหลือ
เกมเว็บแพดอ่ะเอ้ย
นี่ไงหัวขาห้าคนนี่ไง
เออถูก
กูถูก
เอออีกแล้วไอ้จุไหน
<laughs> อันนี้มันสุ่มโอ้โห
เอ้ยมารวมตัวกันฝั่งนี้รวมตัวกันฝั่งนี้
ทำไมมันเยอะจังวะ ทำไมวงกลมมันเยอะจังวะ
เฮ้ยมันเยอะเกิน
เอาฝั่งนี้เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไอ้ปั๊มมึง
ไม่ไม่เพื่อเพื่อนมันอยู่ใกล้เพื่อนมันอยู่ใกล้กันแล้วมันได้ไง
กูบอกเลยมึงมึงรอมึงรอเป็นชั่วโมงอ่ะมึงรอเป็นชั่วโมงอ่ะกว่ากว่าจะเสร็จอ่ะมึงรอเป็นชั่วโมงอ่ะ
มันแต่มันมีหกห้าวงเลยนะ
เออมันมันแข่งพร้อมกันในควาย
แต่ว่าคนมันเยอะอ่ะ
เอ้ยดูต้องดูได้สัตว์
เฮ้ยมันอยู่ฝั่งนู้นเลย
<laughs> ไกลไกลไกล เอาสีเหลืองนะสีเหลือง
สายมือสุดสายมือสุด
ไอ้แป๊ด
ไปเลย
เอ้ยติดเดี๋ยวติด
เออ
สีแดงสีแดงสีแดง สีแดงสีแดง
เฮ้ยสีแดงมันมีคนเอาอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเออมันมีคนแล้ว
เฮ้ย
เอาสีชมพูชมพู
ชมพูชมพูชมพู
อ่าโอเคครบครบ
เออ
<laughs> ไปไปผิด
ดูโอดูโอดูโอ
ไปผิดฝั่งกูจะรู้ว่า เฮ้ยมาแล้ว
อ๋อโอ้ย
เฮ้ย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 เอออ่ะเอออ่ะเออเออ
นี่นี่ ไอ้ไอ้ไอ้ปั๊มไอ้ปั๊ม
ไอ้ดอมเฮียอะไรมึงอะ
เอ้ยเล่นดีๆนะน้องบางที
โอ้
เฮ้ย
นี่นี่
ตอบดีๆชุดตี มึงดูท่าเดิน
สามสี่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 
กูจะเดินก็กู กู ฝากนะว่ากูจะเดินถึงว่ากูตายก่อน
จับคู่ไปเป็นจับคู่
เมมโมรี่
ว่ะ
โอ้ยอีกอันหนึ่งราคาทำเนี่ย
ไอ้เหี้ย จำไม่ได้
เออ เอา
โอ้
เอา
ไม่ตาย
เอาเปิดเร็วอีกแล้ว
นี่
เออ
one two one two one two
โอ้โห
เนี่ย ดูดู
one two one two
มึงดูมึงดูตอนมันเดินดิ
พี่ชายมัน แล้วนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้
ดาว
แตะแตะ เออแตะต้องแตะให้เร็วๆอ่ะ
ไปดิ
<laughs> มาดิมาดิ
เฮ้ยแล้วมันมีคนผ่านแล้วเหรอ มีคนผ่านแล้ว นัดเดินเร็วนัด เฮ้ยนานจังวะเฮ้ย
หนึ่งสองสามเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
เฮ้ย success
มึงดูมึงดูมันเดินช้าเกิน
อันนี้เล่นง่ายกูเคยเล่น แค่กดตาม
มาแล้ว
กดตาม
เฮ้ยเอาวะ สมองนะทีมสมองนะ
ไอหินเฮียอะไรกูเนี่ย
อันนี้อันนี้ปั๊ม
เออว่ะ
นี่อะไรอ่ะ
เอาเอามาขวาไปซ้ายอ่ะ
เออ
เออว่ะ
รหัส
เยอะเยอะ
ไม่เยอะหรอกมันไม่เก่ง
ถ้าเป็นปลาวานถ้าเป็นปลาวานกูว่าตายได้ด่านแรกแล้วไอ้เหี้ย
มึงเชื่อปะจบด่านเนี้ยเกมต่อไปมิงโก้
เออกูว่างั้นอะ
มาแล้ว
เฮ้ยแต่มันมัน
มิงมิงโก้มิงโก้ไฟอยู่เดียว
มันมันจะพลาดกันหมดแล้วไม่เหรอ ก็เกมเกมที่แล้วอ้าว
เฮ้ยอะไรเอาอะไรเอา
กลางคืนก่อนมาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนฟังฟังกูอย่าอย่าต่อยกันอย่าต่อยกันมันวิ่งวิ่งเข้าห้องนี้ทันวิ่งเข้าห้องนี้ทันไอ้เหี้ยก็ไม่ทัน ไอ้สัตว์เออรอบที่แล้วมึงด่า
มึงบอกจะต่อยกันแต่มึงจะต่อยกูละ
เห็นเห็น
เล่นปั๊มไอ้ปั๊มไอ้ปั๊ม
วันเล่นตักจีกันเปล่าเทน
คนคนคนไอ้เป็ดต่อยกูทำไมเป็ด
โอ้ยโอ้ยเอ้ย
ไม่มีใครหากูเจอเพราะกูเป็นลิก้าโบ
เป็ดตายจริงนะเป็ดไอ้เกมนี้มันตายไม่เกิดได้นะ
หนีหนีหนีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอโทษขอโทษขอโทษ ไม่โดนไม่โดน
เฮ้ยไม่นั่น
ไอ้เป็ดมันเกิดไม่ได้
กูกูแขไอ้น็อตมากเปล่าอ่ะ
เป็ดมันเกิด เป็ดมันเกิดไม่ได้เป็ดมันเกิดไม่ได้ใจเย็น
กูรู้ไอ้ควายกูจะต่อยไอ้เหี้ยน็อตไอ้สัตว์น็อตอยู่ไหน
เป็นลิก้าโบไงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยน็อต
เฮ้ยเห็นแล้วละ
รอบที่แล้วเป็นฟอนรอบที่แล้วเป็นฟอนต์แมนไหนสัตว์ เมื่อวานไอ้ไอ้ที่เรื่องเรื่องเหรอ
เฮ้ย
อืม
อ่า
อ้าว หมดเลยแต่ไอแพดเล่นง่ายเสร็จแล้วเว้ยมันมีนั่นน่ะดินสอมันเขียนได้โหดเกิน
เฮ้ยกูวิ่งติดผู้คุม เดี๋ยวก่อน
อ่าไอโอ้โห
เอ้ยเอ้ยวิงเกิลกูทายถูกกูทายถูก
โอ้โห
เกมตัดเพื่อน
<laughs> เก็บตัด
เพื่อน
เทนเทน
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ทุกคนทุกคนมามายืนตรงนี้ยืนตรงนี้
เกมตัดเถื่อน
มารวมตัวก่อน รวมตัวก่อน
มันซุ่มนะมันซุ่มนะ
เฮ้ย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูอยู่กับใครเนี่ย
ไม่ชิน
เอ้ยกูไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกับมึงเลยอะ
ปั๊มไอ้ปั๊มไอ้ปั๊มอยู่ข้างๆ
นี่นี่กูกูเป็นธานอสน้องกูเต้นน้องกูเป็นธานอส
ไอ้เป็นไอ้เป็นประธานนอน
โอ้เพลงไม่มันเลย เพลงแม่งจืดเกิน
หนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยหนึ่ง
ไอ้เหี้ยหนึ่งคน
หนึ่งคนหนึ่งคน
คนหนึ่งคน หนึ่งคนหนึ่งคน
หนึ่งคน ไอ้ยสวยเสร็จเสร็จเสร็จ
เลย
กูเสร็จกูเสร็จ
พวกมึงรอดปะพวกมึงรอดปะ
รอด
โอ้ยกูไม่รอดแล้ว
<laughs> เฮ้ยอะไรอะ
ไม่รอดเอ้ย เอ้ย น้องเอ้ย
ไหนวะ
ไม่ได้
มันตอกนะมันตอก
อ๋อ
ไอ้น็อตต่อก่อนน็อต
อ๋อไอ้เหี้ยนี่เอ้ยทีนทีนทีนน็อตพระสามคนพอดีเลยเว้ยพระสามคนเราพอดีเลยเว้ย
เดี๋ยว ไปเดี๋ยว
เออ
เราอยู่ด้วยกันแล้วเว้ย
สี่คนสี่คน
ไอ้เหี้ยสี่
โฟโฟขอโฟขอโฟ
โป้ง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 
เฮ้ยครบครบเฮ้ย
ครบแล้ว
เถอะ
ครบแล้วน้อง
ทิ้งไม่ซ้ำเลย
โฟโฟ
นี่คือต้อนรับ
โฟโฟมามาโฟโฟโฟดิไอ้เหี้ยโฟ
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며
ตาย ตาย
กู
춤추시다.
ตอนตอนแรกมันมีมันมีห้องอยู่อยู่สี่คนอะแล้วกูก็กูก็เสือกเข้าไปเป็นห้าคนแล้วในนั้นก็ตายหมดเลย
ตัวมหาอะไร โอ้ยเหี้ยแล้วแม่งก็เหลือกันสี่คน
เร็วจัด
สามพี่อ่ะไอ้สามคนจะสามคน
ไอเฮนดิน
ไอ้
ถ้าถ้าถ้าเอ้ยเอ้ยเฮีย
เนี่ยเนี่ย
เอ้ยร้องห้องเขียว
เนี่ยกูบอกไว้เลยกู
เป็นเป็น
สวยเพื่อนรัก
กูกูกูถ่ายคลิป <laughs> กูกูถ่ายคลิปเอาไว้แล้วอ่ะเดี๋ยวมึงไปรอดูในคลิปกูอ่ะไม่โคตรหา
เก่งเมื่อไหร่ใครถามแน่จริงถ้าจริงจังเรามาใส่ไข่กันเลยน้อง บางบอกไม่ต่อไข่ ตังโจ๊ะโจ๊ะ
ไอ้คำ คิวคิว ตอนแรกเมกาคิวเลย
เจอกับฟอนเป็ด
สามคน
เอ้างั้นเหลือก็สามคนเหรออ้าวทีโอเฉย
<laughs>
มึงมึงคิดดู
กูว่าไม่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 กระจกว่าไอ้ด่านต่อยกันอะ
เออกระจกมันเล่นมันมันน่าจะเล่นไม่ได้เพราะมันมันไม่มีนี่แล้วมันไม่มีคนดู
เล่นได้
เออ
กระจกแล้ว
เล่นได้มันก็เอาไอ้นี่
กูว่าแก่น้ำตาล
มันมันก็เอากระจก
กูกูว่าแก่น้ำตาล
มันก็เอากระจกออก
กูว่า กูว่า น้ำตาลแน่นอนน้ำตาลแก่น้ำตาล ตายแน่แน่
เออ แก่น้ำตาลวะ
พวกเราสามคนนะเว้ยเฟรนชิพแล้วหายไปคนหนึ่งโอ้โหย
เฮ้ยไอ้นี่อ้าว ลูก ลูกแก้วมันไม่ลงตัว
ว่ะ
เอ้าแล้วมึงไม่กับใครเลย
เอ้ย
เออเออคนหนึ่งรอดหรือเปล่าคนหนึ่งรอดหรือเปล่า
เออ
เออคนหนึ่งเป็น
กูเป็นทานอสอยู่แล้วน้องทานอสจังกูอะใส่เหี่ยวได้หมดอะไอ้เหี้ย กูอยากเป็นคนฆ่าเพื่อนด้วยน้ำมือของตัวเอง
แล้วถ้า แล้ว แล้วทำไมกูตายคนเดียวอ่ะอ๋อกูไปกูเอาชีวิตไปแลกกับยุคสมัยใหม่
ไอ้เจ้น็อตรอด
<laughs>
อะไรน็อตอยู่ไหนอ่ะ
ไก่
อ๋อ
กูซี่อะไรอะกู
ไอ้ไอ้น็อตแม่งรอดเลยเหรอตึง
ซี่อะไร
รอด
ตึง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 
กูจะฆ่าเพื่อนด้วยน้ำมือของกูเองน้องมึงอย่ามาขัดขวาง
ไอไอเป็นสีอะไร
เอ้ยกูยิงไม่ออก
ไอไอเป็นสีอะไร ไอเป็นสีอะไร
ไอเป็ดโดนกูเป็ด
สีฟ้าสีฟ้า สีฟ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย โป้งอ่ะไอ้เหี้ย
<laughs> ไปไหนไปไหน
เป็ด
ไม่เลยถ้าน้องจะตายแล้ว ไอ้เหี้ยนี่ตายสัตว์คุยเลยอ่ะ
อ่า
โหดร้ายสัตว์
อ้าวเฮ้ย
อ้าวออกเองออกเอง เอื้อ
นี่นี่
ไอ้น็อตแม่งรอดได้ไงวะ
มันเป็นฟอนต์
อุ๊ยอุ๊ย
มันเป็นฟอนต์แมนเปล่าศูนย์ศูนย์หนึ่ง
อุ๊ยเหลือสาม อืม
เฮ้ยยิงไกลว่ะ
โอ้แล้วแม่งตะกอเท่ากันนี้เลย
ไปมา
เฮ้ยกูกูกูต้องแพ้มาดิตัวมันเท่ากันเลยเฮ้ยแพ้สุด อ้าว
ไม่สูดสูด
อ้าวไอ้เหี้ยอ้าว หนึ่งหนึ่งนัดกูแพ้
เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อยว้า ดูดูบอร์ดดูบอร์ดดูบอร์ด
เดี๋ยวเริ่มก่อน
ดูบอร์ด นี่ เท่าไหร่เท่าไหร่นี่
แม่งก็ไปใส่เดียวทุกคนอะ ไม่ไงตอนแรกกูเล่นไม่เป็นไง
กูเป็นอะไรวะถ้าในหนังกูเป็นอะไรวะคนที่ทำให้คนอื่นแพ้
โรนลโด
เป็นเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งเป็นโกเป็นเป็นเป็นฟอนต์แมน
เอาฟอนต์แบนยังไม่ตายกูตายมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งก็ตาย
เป็นกงยูหรือเปล่า
กูว่าฟอนต์แมนไม่ตายหรอกภาคสาม
ไม่
ใช่ปะ
นิ่ง
ด่าน
ใช่ใช่
ไว้
อะไรวะ
ใช่คือ เฮ้ยกระจก
ไม่ใช่ หาหนึ่งมา
แก้ว
กระจก
ก่อน
เอาดี
โอ้โห
เอาดีดี
โอ้รับรับประกันตายกระจกรับประกันตาย
เถื่อนเถื่อน
ไฟล์มองมองกระจกห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย Robux อะไรเนี่ยแล้วกูแล้วกูจะพลาดยังไงอะ
มาแต่มี
น็อตเรา
สวยละ
น็อตว่าว่าว่าตายกันอะ
มาแต่มีสูตรมองกระจกอยู่ก็ได้
ไม่ใช่เว้ยไม่ใช่เว้ยใครใครตายก่อนอะคนคนที่เหลืออยู่คนคนที่
เออมันมันต้องผ่าน
เออมันต้องผ่าน
ใครตายก่อนแพ้อืมเอางั้น ไอ้น็อตน็อตซ้ายหรือขวาน็อต ไอ้น็อต
ไม่รู้
มึงไปเลยน็อตเดี๋ยวกูผลักออกน็อตไปดิน็อตไปดิ
วัดปะล่ะวัดปะล่ะ กูซ้ายมึงขวาวัดปะล่ะ
ไปเลย หลอกหลอกอืมหลอกหลอก หลอกหลอก หลอกหลอก
นั่นนั่นนี่
เอ้า
แต่กูก็บอกเลยว่าเพื่อน
ไอ้น็อตมันเป็นกูคนเดียว รอเลย นี่นี่
ซ้ายซ้าย
กูรอเวลาหมดเลย มันดูมันดูได้เปล่าวะ
ซ้ายซ้ายกูดูแล้วซ้าย
หลุด
ดูได้ไง ดูได้ไง
มันดูกระจกได้แสงมันจะแสงมันจะนิดนึง
กูนอนละ ผมไปแล้วครับพี่แม่แม่งจะด่า
อันนี้มึงโม้ละ
ไม่โมแม่จะด่ากูเลยละ
เสื้อกูซ้าย
ไม่ได้บอกมึง อ่ะกูไปเลยนะท้ายหน่อย
อืม
Let's go
น่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
เฮ้ย
ไอยอดโดนแม่ด่าไอยอดโดนแม่ด่า
อะไรนี่อะไรนี่
อันนี้ซ้ายเหมือนเดิม จริง
เออ
น่ะเห็นป่ะ
เฮ้ย
อันนี้อันนี้ขวาอันนี้ขวา
อันนี้ก่อน
<laughs>
ผมขอโทษครับพี่
เอาเอา เอาเอาบอกบอกบอกลาคนดูหน่อยเอาปิดคลิปปิดคลิปบอกบอกลาคนดูหน่อย
มึงไลฟ์ มึงไลฟ์สดไหมครับ
นิ่งไว้
อ่ะ ไอเป็ด
เขาก็ปัญญาอ่อน
อ้าว
ไอเป็ดบอกลาคนนู้นไอเป็ด
ครับ ผมอยากจะบอกว่า เพื่อนแท้แพ้เหลี่ยม เหลี่ยมเยอะยังยิงลูกแก้ว
ไอทินไอทิน
เออ เออคลิปคลิปมันสนุกก็ต้องดู
โอเคครับ
ตัดอันนี้ออก
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ครับ กดเป็ดนะครับ แล้วถ้าคุณถ้าคุณรักคลิปนี้ก็กดทินนะครับ แล้วถ้าคุณถ้าคุณชอบผมนะครับ ให้กด subscribe แล้วโอเค โอเค แล้วขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สุดหล่อ ไปแล้ว บ๊ายบาย